แจ้งความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า รอบที่สองสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ในระบบประกันสังคมนะครับว่าจะมีการจ่ายเงินเยียวยาอยู่ที่ สี่พัน บาทหรือไม่ ซึ่งความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรรายงานอัปเดตข่าววันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับรายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับผม สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผม Mainy Channel ครับคลิปนี้แจ้งข่าวสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมเป็นประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม นะครับสำหรับผู้ที่ทำงานประจำอยู่ที่บริษัทหรือว่าลูกจ้างนะครับผมซึ่งข่าวล่าสุดนะครับรัฐบาลได้สั่งการให้กระทรวงแรงงานนะครับไปหาแนวทางเยียวยาประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ซึ่งเป็นลูกจ้างในสถานประกอบการจำนวน สิบเอ็ด ล้านคนนะครับทั่วประเทศหลังจากที่ผู้ประกันตนกลุ่มนี้ไม่เข้าเงื่อนไขรับการเยียวยา เจ็ดพัน บาทจากโครงการเราชนะครับผมซึ่งความคืบหน้าที่ผ่านมานะครับวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระทรวงแรงงานและก็กระทรวงการคลังก็ได้มีการหารือกันนะครับแล้วก็คาดว่าจะมีการกำหนดแนวทางในการเยียวยากลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ครับผมท่านผู้ชมครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าข้อมูลณวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครม.ยังไม่มีการเคาะหรือว่าอนุมัติเงินเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะครับจำนวนเงินนะครับซึ่งคาดว่าอาจจะเป็น สี่พัน บาทโดยกลางๆครับผมและก็ยังมีกระแสข่าวออกมานะครับว่าอาจจะเป็น สามพันห้าร้อย บาทถึง ห้าพัน บาทได้ครับผมแต่ว่าข้อมูลวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้ยังไม่มีเงื่อนไขออกมาที่ชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับข้อมูลเบื้องต้นในการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นั้นนะครับ ทางกระทรวงการคลังแล้วก็กระทรวงแรงงานนะครับก็แย้มออกมานะครับว่าอาจจะมีการจ่ายเงินคล้ายกับโครงการเราชนะครับรวมถึงเงื่อนไขก็จะคล้ายกับโครงการเราชนะเช่นกันและการจ่ายเงินนั้นก็อาจจะมาในรูปแบบของแอปเป๋าตังเช่นเดียวกันครับผมแต่ถ้าว่านะครับยังไม่มีการสรุปออกมาที่แน่นอนว่าจะจ่ายออกมาเป็นเงินสดหรือว่าจะกดผ่านแอปเป๋าตังนะครับ ท่านผู้ชมครับและถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไรเกี่ยวกับการเยียวยานะครับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ซึ่งคาดว่าจะมีการเยียวยาโควิดรอบใหม่นี้อยู่ที่ประมาณ สี่พัน บาทต่อคนครับผมซึ่งข้อมูลล่าสุดณวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้ยังไม่มีการอนุมัติจ่ายเงินเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะครับต้องใจเย็นๆกันนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็จะเป็นข่าวการออกมาก่อนนะครับในเงื่อนไขเบื้องต้นครับผมและถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไรครม.มีการอนุมัติแล้วอย่างไรผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับท่านผู้ชมอย่างน้อยๆก็คือตอนนี้รัฐบาลก็เล็งเห็นนะครับการเยียวยากลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า รอบใหม่นี้ครับผมซึ่งคาดว่าจะมีการเยียวยากลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม แน่นอนครับแต่ว่าหลักเกณฑ์เงื่อนไขนั้นเดี๋ยวรอฟังกันอีกทีนะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับข่าวสารดีๆสิ่งดีๆวิธีการต่างๆที่เป็นประโยชน์มีมอบให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนแน่นอนครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับกระผม Mainy Channel ครับสวัสดีครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ